รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟบนบอร์ดให้กับ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟขึ้นสถานะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ สายชาร์จเทียบลูกค้าก็รับไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟกินกระแสได้ตามปกติถอดสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติจุดชาร์จ ก็ยังทรุดตัวยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องควรทำการดูแลรักษานะครับ ตัวเครื่องทำความสะอาดให้หมดนะครับ สะอาดเหมือนใหม่นะครับ นี่นะฮะ นำไป จับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็กด สตาร์ท นะครับ อาจจะ delay สักหน่อยนะครับ เพราะเครื่องยังไม่ได้ทำการ ลบค่ากิจกรรมนะครับ นี่นะฮะผมเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้ จี พี เอส ทำงานตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จ นี่นะฮะ ก็แน่นนะครับ กินกระแสไฟชาร์จนะครับ มาแล้วนะครับ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ อันนี้มอเตอร์ มีอาการสั่นแบบนี้เพราะว่าลูกค้า ตั้งเตือนสั่น alert เวลาข้อความอะไรเข้าเวลาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตอนแรกที่สายชาร์จนี้นะครับ ที่ของทางร้านนะครับ ที่ชาร์จไม่เข้านะครับ อันนี้เชื่อมต่อให้ดูใหม่นะครับ นี่นะฮะ หลังจากที่เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วสายชาร์จของทางร้านไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อสายชาร์จ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกติ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ก็ยินดีให้บริการนะครับ สาเหตุสายชาร์จของลูกค้าช็อตชำรุดนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ชิประบบไฟ ชำรุด แล้วก็ จุดชาร์จก็ทรุดตัวลงไปนะครับ ก็ควรทำความสะอาด ด้วย แปรงสีฟันนะครับ ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ใส่ที่ปลายแปรงปัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ กินกระแสไฟชาร์จ มอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ